ลูกค้ารู้จักตัวอุปกรณ์แปลง HDMI Splitter Extender ไหมครับ และลูกค้าเคยเจอหน้างานที่มีการจำกัดการเดินสายหรือการเดินสายบนฝ้าโดยใช้สาย HDMI ที่ยุ่งยากไหมครับ เดี๋ยวเป็นยังไง เรามาดูกันครับ สวัสดีครับผม PBASUPPLY ครับผมวันนี้เราจะพามารู้จักกับตัวอุปกรณ์หนึ่งนะครับผมเป็นตัวอุปกรณ์ใหม่ของเรานะครับ PBASUPPLY เรานำเสนอนะครับตัวอุปกรณ์ตัวนี้ครับมีชื่อว่า HDMI Splitter Extender POE ครับตัวอุปกรณ์ตัวนี้นะครับผมมีความสามารถพิเศษอย่างไรนะครับผมตัวอุปกรณ์ตัวนี้นะครับผมเป็นตัว HDMI Splitter นะครับที่เป็นตัวแปลงสัญญาณ HDMI นะครับผมส่งออกไปยังสายแลนระยะไกลครับไม่ว่าจะเป็นตัว Extender ที่ไว้สำหรับเดินสายโดยสายแลนระยะไกลหรือจะเป็นตัว HDMI Splitter ที่เอาไว้แยกสัญญาณกันครับและตัวอุปกรณ์ตัวนี้นะครับผมรวมกันนะครับเป็น 3 in 1 ครับผม1ครับผมเดินทางไกลครับ2ครับแยกสัญญาณภาพ1ออก8ได้ครับ3ครับผมมี PoE ในตัวเดินสายแลนเส้นเดียวภาพก็ออกครับเพราะฉะนั้นลูกค้านะครับผมไปเจอหน้างานนะครับอย่างเช่นการเดินสายบนฝ้านะครับผมเดินผ่านท่อ PVC นะครับเดินบนทาง Wi-Way นะครับเราจะหมดปัญหาสำหรับการเดินสาย HDMI ทองแดงที่มีขนาดใหญ่นะครับผมเรานำตัวอุปกรณ์ตัวนี้นะครับผมเข้ามาแก้ไขปัญหาครับโดยการที่ลูกค้าเดินจากต้นทางไปปลายทางนะครับผมใช้สายแลนเพียงแค่เส้นเดียวครับและตัวอุปกรณ์ตัวนี้นะครับผมจะนำไปแก้ไขหน้างานรูปแบบไหนนะครับเดี๋ยวผมจะสมมุติให้ดูนะครับผมไม่ว่าลูกค้าจะไปเจอโชว์รูมนะครับเป็นโชว์รูมที่ต้องจัดแสดงสินค้าครับผมและให้เรานำจอมอนิเตอร์หรือจอทีวีนะครับผมไปวางในจุดต่างๆครับเราก็สามารถนำตัว HDMI Splitter Extender PoE ตัวนี้นะครับผมเข้าไปใช้งานครับหรือลูกค้าเจองานนิทรรศการนะครับผมสำหรับโชว์หรือการแสดงสินค้าต่างๆนะครับที่จะอยู่แบบถาวรใช้งานประจำหรือจะเป็นแบบชั่วคราวเป็นทีม organize เป็นทีมงานตกแต่ง display สามารถนำตัวอุปกรณ์ตัวนี้นะครับไปใช้ได้ทั้งหมดครับประโยชน์ที่สำคัญเลยครับผมคือ1นะครับเดินสายง่ายครับ2นะครับผมเราสามารถ control อุปกรณ์ต่างๆในการเชื่อมต่อได้ครับ3นะครับผมมีอุปกรณ์ตัวนี้นะครับผมก็สามารถพกพาไปไหนต่อไหนได้ครับได้ทุกสถานที่กันเลยครับแล้วแต่หน้างานที่ลูกค้าจะเข้านะครับผมถือว่ามีอุปกรณ์ตัวเดียวนะครับผมตัวนี้ก็ครบจบในที่เดียวเลยนะครับและต่อมาเราจะมาดูตัวอุปกรณ์กันนะครับผมว่าในกล่องนะครับมีตัวอุปกรณ์อะไรบ้างในกล่องนะครับผมจะเริ่มแกะกล่องให้ดูกันเลยครับ ตัวกล่องก็จะเป็นตัวกล่องใหญ่แบบนี้นะครับผมตัวป้ายนะครับเป็น HDMI Extender Splitter 1ออก 8 ครับผมตัวนี้ก็จะบอกคุณสมบัติด้านหน้าเกือบทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการเดินสาย HDMI Display Over Extender นะครับผม Network Cable มี Loop Out ใช้กับสาย Cat 5 Cat 6 Cat 7 ตัวนี้นะครับผมการเดินระยะสายของตัวอุปกรณ์นะครับได้ถึง 40 เมตรด้วยกันเลยครับและที่สำคัญนะครับผมตัวอุปกรณ์นี้เป็นตัวอุปกรณ์ใหม่นะครับตัวนี้ตอบโจทย์สำหรับลูกค้าที่ต้องการใช้งานแบบ Full High Def ไปเลยครับและที่พิเศษไปมากกว่านั้นนะครับผมลูกค้าสามารถกด IR ระยะไกลได้ครับเป็นสัญญาณรีโมทจากตัวลูกๆมาหาเครื่องแม่ได้สามารถ control ได้ทุกตัวเลยครับเดี๋ยวเราลองมาเปิดตัวอุปกรณ์พร้อมกันเลยครับผม เราก็จะเจอแผงอุปกรณ์แบบนี้เลยครับ แกะตัวพลาสติกออกมานะครับผมก็จะมีตัว RX Receiver 8 ตัวครับเป็นตัวลูกนะครับผมเพื่อการส่งสัญญาณภาพไปหาตัวจอมอนิเตอร์นะครับและจะเป็นตัว TX Transmitter ตัวรับ 1 ตัวครับในตัวอุปกรณ์นะครับผมมีตัว User Manual ให้ครับตัว User Manual ก็จะเป็นภาษาอังกฤษนะครับผมตัวนี้นะครับก็จะบอกคุณสมบัติทุกอย่างนะครับผมสำหรับตัวอุปกรณ์ HDMI Extender Splitter PoE ตัวนี้ครับพูดง่ายๆว่าถ้าลูกค้าดูคู่มือจากที่แถมมาให้กับตัวอุปกรณ์นะครับผมลูกค้าจะไม่ต้องมาสอบถามผมอีกต่อไปครับเพราะในนี้นะครับผมบอกคุณสมบัติและการเชื่อมต่อทั้งหมดแล้วครับหรือลูกค้าไม่เข้าใจลูกค้าก็ทักมาหลังไมค์สอบถามวิธีการติดตั้งกับทางเราได้เลยครับ PBA พร้อมที่จะปิดหน้างานให้ลูกค้าเสมอครับงั้นเดี๋ยวเรามาดูตัว port ทีละตัวกันดีกว่าครับว่าหน้าตาจะเป็นอย่างไรครับเริ่มจากตัวแรกตัวใหญ่นะครับผมเป็นตัว Sender ครับตัว TX ครับตัวนี้นะครับผมหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ครับ เป็นตัวสี่เหลี่ยมผืนผ้าครับผมตัวเล็กกระทัดรัดครับตัวนี้จะมีปีกสองข้างครับเอาไว้ยึดกับตัวตู้ control ครับจะเป็นตู้ rack ตู้กล่องกันน้ำตัวนี้สามารถยึดได้ทั้งหมดเลยนะครับตัวฝั่งด้านหน้านะครับผมจะมีตัวปุ่ม reset นะครับเราสามารถกด reset ได้ครับผมให้ตัวอุปกรณ์นะครับ detect กันอัตโนมัตินะครับผมเมื่อเกิดปัญหาครับมีตัวไฟ LED สัญญาณลิงก์ให้ครับผมเพื่อบอกสถานะการเชื่อมต่อต่างๆนะครับเรามาดูฝั่งด้านหลังกันเลยครับผมตัวอุปกรณ์ตัวนี้นะครับผมใช้ไฟเลี้ยงแค่เพียง 12 โวลต์เองครับเพราะฉะนั้นนะครับผมตัวนี้ปล่อย PoE ไปหาตัว RX นะครับผมเราจะไม่ต้องใช้ไฟแรงดันสูงนะครับเราใช้ไฟเลี้ยงตัวอะแดปเตอร์ที่แถมมาให้ก็เพียงพอที่จะใช้งานสำหรับการออกภาพของตัวอุปกรณ์ได้แล้วครับต่อมานะครับผมตัว DID Switch นะครับตัว DID Switch ตัวนี้นะครับผมก็สามารถปรับได้นะครับผม3 step ด้วยกันครับและก็สามารถปรับ step ได้ถึง8 step เลยครับจากที่ตัว User Manual บอกมานะครับผมตัวนี้ก็จะสามารถปรับได้ 720p 50 Hz 2.1 Channel 720p 50 Hz 7.1 Channel 1080i 60 Hz 1080i 60 Hz 7.1 Channel 1080p 60 Hz หรือว่าจะเป็น Real Loop Out นะครับผมเป็นการแยกสัญญาณของ Loop Out ตัวนี้นะครับเพื่อที่จะให้แสดงสลับกับตัว RX การแสดงสัญญาณภาพได้ครับผมหรือว่าจะเป็นตัว Default นะครับผม 720p 50 Hz นะครับ ตัวนี้ลูกค้าสามารถเลือกปรับได้ตามหน้างานลูกค้าได้เลยครับและต่อมานะครับผมตัวนี้เป็น IR out นะครับ อย่างที่ผมบอกขั้นต้นนะครับผมตัวอุปกรณ์ตัวลูก RX ทุกตัวนะครับผมจะสามารถต่อ IR ได้ครับ เมื่อลูกค้าต้องการกดรีโมทนะครับผมเราจะมีตัวฟังก์ชันตัวนี้ครับ เพียงแค่เสียบสาย IR นะครับผมและเราจะรับรีโมทจากต้นทางมาหาปลายทางได้ครับ ต่อมานะครับผมจะเป็นตัว HDMI in ครับ และตัวอุปกรณ์ตัวนี้นะครับผมจะมีตัว HDMI Loop Out แถมมาด้วยครับ เพื่อที่จะให้ลูกค้านะครับผมต่อสัญญาณภาพนะครับเข้าสู่จอมอนิเตอร์ต้นทางนะครับผมเพื่อดูภาพเสมือนนะครับผมจากตัวต้นทางนะครับส่งสัญญาณไปหาตัวปลายทางได้นั่นเองครับและต่อมานะครับผมเป็นพอร์ต RJ45 นะครับจะเป็นตัวส่งสัญญาณภาพโดยสายแลนนะครับผมไปหาตัว RX ครับโดยใช้สายแลนเพียงแค่1เส้นนะครับผมเพราะตัวอุปกรณ์นะครับส่งสัญญาณไฟและสัญญาณไปหาตัว RX เรียบร้อยแล้วครับ ภาพก็ติดนะครับผมตัวปลายทางไม่จำเป็นที่จะต้องเสียบอะแดปเตอร์นะครับภาพก็ขึ้นครับผมนี่คือความพิเศษของตัวอุปกรณ์ตัวนี้เลยครับและต่อมาเราจะมาดูตัวลูกกันเลยนะครับผมลูกทั้ง8ตัวนะครับจะเป็นอย่างไรนะครับผมเรามาดูกันครับ ตัวลูกๆหน้าตาจะเหมือนกันทั้งหมดนะครับผมตัว receiver นะครับหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ครับ ตัวอุปกรณ์ตัวนี้นะครับผมเป็นตัวเล็กกระทัดรัดครับจะเป็นตัวสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับผมตัวนี้นะครับมีช่องมาให้ยึดกับตัวอุปกรณ์นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวแผ่นรองนะครับตัวตู้แหลกตัวกล่องกันน้ำตัวนี้ก็สามารถยึดได้ทั้งหมดเลยนะครับผมและฝั่งด้านนี้นะครับผมจะเป็นตัวช่องรับสายแลนนะครับรับสายแลนจากตัว transmitter มาหาตัว receiver ตัวนี้ครับผมเพียงสายแลนแค่เส้นเดียวครับตัวอุปกรณ์ก็สามารถแสดงภาพออกเป็น HDMI ได้แล้วครับช่องตัวนี้นะครับผมเป็นเล้งนะครับสำหรับการกดเพื่อค้นหาระดับความยาวของตัวสายนะครับผมแล้วก็บวกมากับตัวไฟ LED Link ตัวนี้นะครับผมเอาไว้บอกสัญญาณสถานะของตัวอุปกรณ์ตัวนี้ครับต่อมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับผมตัวนี้นะครับผมเป็นตัวพอร์ต IR in ครับลูกค้าสามารถนำสาย IR นะครับผมมาเสียบเข้ากับตัวอุปกรณ์ตัวนี้นะครับและสามารถกดรีโมทระยะไกลไปหาที่ตัวเครื่องแม่ได้ครับตัวสาย IR เราก็แถมมาให้ในกล่องเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นสาย IR ทั้งหมดเลยนะครับที่แถมมาให้ครับ ต่อมานะครับผมตัวนี้นะครับเป็นตัว HDMI out นะครับเราเสียบตัวสาย HDMI นะครับไปต่อเข้าสู่ตัวจอมอนิเตอร์นะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัวสาย HDMI แบบทองแดงนะครับผม 1 เมตรถึง 50 เมตร หรือจะเป็นตัวสาย HDMI แบบไฟเบอร์นะครับผมตั้งแต่ 10 เมตรจนถึง 400 เมตรเลยครับก็สามารถใช้คู่กับตัวอุปกรณ์ตัวนี้ได้แบบไม่มีปัญหาเลยนะครับต่อมานะครับผมเป็นรูช่องเสียบอะแดปเตอร์ 5 โวลต์นะครับลูกค้าสงสัยใช่ไหมครับว่าทำไมเรามี PoE แล้วเราต้องมีตัวอะแดปเตอร์เสียบตัวนี้ มันเป็นตัว optional ครับผม อย่างเช่นมันจะมีตัวอุปกรณ์บางตัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวจอทีวีรุ่นใหม่นะครับผม ตัวจอ LED ตัว Smart TV รุ่นใหม่นะครับ ที่รับค่าสัญญาณไฟจากตัว HDMI ตัวนี้ครับ ปลายทางตัวจอทีวีนะครับไม่จำเป็นต้องเสียบไฟนะครับ เรามีตัว option ตัวนี้มาให้นะครับผมเพื่อที่จะเสียบแค่ไฟ 5 โวลต์เข้าตัวอุปกรณ์นะครับ แล้วก็ไปทั้งสัญญาณภาพและไฟไปหาตัวจอทีวีครับผม โดยการที่ตัวจอนะครับไม่ต้องเสียบปลั๊กเลยนะครับ ตัวนี้เราจะรองรับอนาคตนะครับผมคิดว่าปี 2 ปีมาแน่ครับผมตัวจอทีวีที่เราไม่ต้องเสียบปลั๊กเราสามารถนำตัวอุปกรณ์ตัวนี้นะครับผมเข้าไปใช้งานกับตัวอุปกรณ์นั้นๆได้เลยครับใช้งานครบแถมยังรองรับอนาคตอีกด้วย ตัวนี้นี่เยี่ยมจริงเลยครับและเรามาดูตัว accessory เสริมกันเลยนะครับผมว่าตัวอุปกรณ์มีอะไรบ้างนะครับ ขั้นต้นนะครับผมก็จะแถมตัวสาย IR ของตัว RX มานะครับผมแล้วก็จะแถมตัวสาย IR ของตัว TX มา1นะครับตัว RX8 นะครับ เราสามารถกดรีโมทระยะไกลได้สำหรับตัวลูกทุกๆตัวเลยนะครับผม และตัวเครื่องแม่เราก็จะแถมตัว 12 โวลต์ 3 แอมป์มาให้ครับ 36 วัตต์นะครับผม เพราะฉะนั้นนะครับใช้ตัวอะแดปเตอร์ตัวนี้นะครับผม เราสามารถปล่อย PoE นะครับจากตัวต้นทางไปหาปลายทางได้ถึง 8 ตัวด้วยกันเลยครับ ใช้ไฟแค่ 12 โวลต์ อันนี้ก็เพียงพอแล้วนะครับผม และเดี๋ยวเรามาดูการทำงานใกล้ๆกันเลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะเริ่มทดสอบให้ดูกันเลยนะครับ และต่อมานะครับผมเดี๋ยวเราจะมาต่อพร้อมกันเลยนะครับ และเราจะดูกันนะครับผมว่าตัวอุปกรณ์นะครับ มีการเชื่อมต่อแบบไหนและการแสดงภาพเป็นอย่างไรนะครับผมสำหรับตัวอุปกรณ์ที่เราจะนำมา test นะครับผมเราก็จะมีตัว Media Player นะครับผมเป็นตัวส่งสัญญาณภาพนะครับ และเราก็จะมีตัวจอมอนิเตอร์นะครับผมทั้ง 8 ตัวเลยครับ ตัวสาย HDMI นะครับผมต่อจากตัว RX นะครับตัวเครื่องลูกนะครับผมต่อเข้าสู่ตัวจอมอนิเตอร์นะครับผม 8 เส้นครับต่อไปก็จะเป็นตัวสายแลนนะครับผมที่เราเอามาทดสอบนะครับผมจะเป็นขนาด 1.5 เมตรครับและตัวอุปกรณ์ตัวนี้นะครับผมโรงงานเคลมมาได้ 40 เมตรครับเราเตรียมตัวสาย 40 เมตร มาทดสอบให้ลูกค้าดูกันครับผมว่าใช้งานเต็มประสิทธิภาพได้จริงหรือเปล่าครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับผมเรามาดูกันนะครับผมตัว Media Player นะครับผมเดินสาย HDMI นะครับ เข้า Input เข้าที่ตัว HDMI EXTENDER SPLITTER POE ตัวนี้นะครับผมและเราสังเกตนะครับตัวสายแลนแต่ละตัวนะครับผมจะเข้าสู่เครื่องลูกแต่ละตัวเลยนะครับเดี๋ยวเรามาลองตัวสาย 40 เมตรกันนะครับผมว่ามันจะเดินได้เต็มประสิทธิภาพหรือเปล่าครับ เราต่อตัวสายแลนนะครับผมเข้าที่ตัวสวิตช์ตัวแม่ครับและต่อมานะครับผม เป็นตัว หัวปลายทางนะครับผมเราต่อเข้าที่ตัว RX นะครับ ตัวอุปกรณ์นะครับมีบอกเป็น PoE เรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าตัวภาพจะขึ้นและใช้งานได้ปกติหรือเปล่าครับ ตอนนี้ภาพแสดงปกติเลยนะครับผม ตอนนี้เราปิดเสียงไว้อยู่นะครับผมตัว HDMI ตัวนี้นะครับใช้งานได้ทั้งภาพและเสียงนะครับผมเดี๋ยวผมจะลองเพิ่มวอลลุ่มเสียงดูนะครับผม นี่ก็จะเป็นเสียงของน้ำตกนะครับเสียงก็จะดังหน่อยนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาดูเสียงเบาๆกันบ้างนะครับผม เสียงของนกนะครับ การใช้งานง่ายๆไม่ยุ่งยากดีเยี่ยมจริงเลยครับและสามารถเดินด้วย PoE นะครับผมผ่านสายแลนเพียงแค่เส้นเดียวเลยครับผมมาต่อเข้าที่ตัวอุปกรณ์นะครับโดยที่ตัวปลายทางไม่ต้องใช้ไฟเลี้ยงเลยสักตัวเดียวครับ และนี่ก็คือตัว HDMI EXTENDER SPLITTER POE 1 ออก 8 ของเรานะครับผมหวังว่าตัวอุปกรณ์ตัวนี้นะครับผมจะสามารถช่วยแก้ไขปัญหาและเพิ่มมูลค่าหน้างานให้กับลูกค้าได้มากมายเลยครับยังไงผมขอฝากตัวอุปกรณ์ตัวนี้นะครับผมไว้เป็นทางเลือกให้กับลูกค้าเพื่อที่จะไปติดตั้งหน้างานของลูกค้าได้ผมคิดว่าตัวอุปกรณ์ตัวนี้สามารถใช้งานได้หลากหลายโซลูชันและนำไป adapt ใช้ได้กับหลายหน้างานเลยนะครับหากลูกค้าสนใจสินค้านะครับผมลูกค้าอยากสอบถามสินค้าลูกค้าสามารถ inbox เข้ามาที่โพสต์นี้ได้เลยครับลูกค้าสามารถเลือกซื้อสินค้าได้นะครับผมใน www.pbasupply.net ครับ www.pbastore.net นะครับผมหรือ LINE ตามโพสต์นี้ได้เลยครับเลือกซื้อสินค้านะครับผมเลือกให้เหมาะสมกับการใช้งานนะครับเพื่อที่จะลดค่าใช้จ่ายให้กับลูกค้าได้มากที่สุดนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมขอลาไปก่อนนะครับผม PBA Supply ครับ ขอบคุณครับ